นี่ก็ สตรีมมิ่งแล้วนะมาดูกัน ครับเดี๋ยวบูชาพระกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หันธมยังพุทธัสสะภควโต ปุพพาคณมการังกโรมะเส ไปวัดสระเกศวันที่ 4ไปวัด พระป่าชัยวันที่ 5ไปวัดหัวลำโพงวันที่ 6ก็ไป ยานนาวาครับ ไปถวายปัจจัยร่วมบุญกฐิน ก็พระอารามหลวงเราก็ไม่มีการที่เราจะขอไปกล่าวอะไรกับ ทางนู้นนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพ